สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันนะครับในชุดสรุปสองตัวล่างนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ ก็จะเป็นภาพรวมของสูตรนะครับ ที่ลงไว้นะครับ บางสูตรก็ไม่ได้ลงนะครับ เดี๋ยวจะดูวิเคราะห์ไปจากภาพรวมทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ กับชุดตัวเลขสองตัวล่างนะครับงวดนี้ หลักสิบที่ลงไว้นะครับ หลักสิบที่ลงไว้ก็จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สูตรนะครับ ที่เหลืออีกสามสูตรนะครับ หลักสิบไม่ได้ลง ก็มองว่านะครับงวดนี้หลักสิบนะครับ สูตรเลือกคู่คี่ไม่ได้ลงนะครับงวดนี้เลือกคู่คี่ล่างเพราะว่างวดที่แล้วมันหลุดนะครับ สูตรใหม่ก็มีอยู่แต่ว่าไม่ลงนะครับ ก็จะไม่เน้นนะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับ ก็มองว่านะครับในหลักสิบนะครับ ก็มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ที่จะเลือกมานะครับ ก็มีเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้านะครับ มองว่าหลักสิบนะครับ โอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ในงวดนี้ ก็หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ก็จะให้น้ำหนักนะครับไปที่สองสูตรแรกนะครับ ซึ่งเป็นสองสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับงวดนี้จะไปต่อหรือไม่นะครับ สูตรนี้ได้หกกับเจ็ดนะครับ ก็คือสองสูตรหลักปักหลักสิบล่างนะครับ สองตัวปักหลักสิบล่าง งวดที่แล้วศูนย์กับหนึ่งนะครับงวดที่แล้วผมไปเน้นที่เลขศูนย์นะครับ เข้ามาที่เลขหนึ่งงวดนี้สูตรนี้ได้หกกับเจ็ดนะครับ ก็เลือกมาทั้งสองตัวนะครับหกกับเจ็ดนะครับงวดนี้ แล้วก็สูตรที่สองนะครับ ของงวดที่แล้วลงคู่กันไว้นะครับ ได้ศูนย์ อ่า หนึ่งศูนย์สามงวดนี้ แปด เจ็ด ศูนย์นะครับ ก็ตัดเฉพาะเลขศูนย์ไปนะครับ สองสูตรนี้ก็จะชนกันอยู่ที่เลขเจ็ดนะครับถ้าเอาตัวชนนะครับ แต่ว่ามันก็เด่น ทุกตัวนะครับหก เจ็ด แปด เก้านะครับหลักสิบมองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับในงวดนี้ ไม่เน้นคู่คี่นะครับในนี้ก็จะมีเลขคู่สองตัว เลขคี่สองตัวนะครับที่เลือกมานะครับชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มเดี๋ยวมาคัดกันอีกทีหนึ่งนะครับในหลักหน่วยนะครับก็มองว่านะครับโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ก็ให้น้ำหนักนะครับ ตัวแรกเลขสองนะครับ เลขสอง ถ้าดูในสูตรที่ลงหนึ่ง สอง สาม มีอยู่สามสูตรนะครับเลขสองที่ได้เลขสองนะครับ มีอยู่สามสูตร แล้วก็เลขสามนะครับเลขสามนี่จะเด่นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลขสามมีอยู่ห้าตัวนะครับ ก็ไม่เน้นนะครับไม่เน้นคู่คี่นะครับ หลักหน่วย แล้วก็เลขสี่นะครับที่มองว่าน่าสนใจนะครับในงวดนี้ ในสูตรที่ลงก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมีอยู่สี่สูตรเลขสี่ และก็ เลขห้านะครับตัวสุดท้ายนะครับอันนี้คือชุดเต็มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่สูตรเหมือนกันนะครับเลขห้า ถ้าตามนี้นะครับจับคู่ก็จะได้สิบหกคู่ชุดนะครับหลักละสี่ตัวนะครับ ก็ตามนี้นะครับจับคู่แล้วก็จะได้สิบหกคู่ชุดนะครับ ชุดเต็มนะครับ ถ้าในชุดเต็มนะครับสิบหกคู่ชุดถ้าเรามาวิเคราะห์ไปกับสูตรแต้มรวมนะครับงวดนี้ สูตรแต้มรวมสองตัวล่างนะครับแต่ก็เป็นสูตรใหม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็เลือกเอาตามที่ชอบนะครับ สูตรแต้มรวม สองสูตรเทียบชนชนกันที่แต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มศูนย์แต้มหนึ่งนะครับ ถ้าเรามาวิเคราะห์นะครับจากสูตรแต้มรวม ก็จะมีคู่ หก สองนะครับ แต้มแปด แต้มเก้าไม่มีนะครับแต้มศูนย์ แต้มหนึ่ง แต้มเก้าไม่มีแต้มศูนย์ แต้มหนึ่ง แต้มสองไม่มีนะครับแต้มศูนย์ แต้มหนึ่ง แต้มสองไม่มีแต้มสามไม่มีแต้มหนึ่ง แต้มสองไม่มีแต้มสามไม่มี แต้มสี่ไม่มีในตัวชนนะครับแต่แต้มสี่ถ้าดูภาพรวมของสูตรแล้วก็ เด่นเหมือนกันนะครับแต้มสี่นะครับเก้าห้าเดี๋ยวจะ เผื่อเผื่อไว้นะครับ ถ้าในนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคู่นะครับแปดคู่ที่ตรงแต้มนะครับเดี๋ยวคัดออกมาให้ดูชัดๆนะครับ ก็จะมีคู่ หกสองนะครับ หกสอง หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสองแต้มศูนย์ แปดสามแต้มหนึ่ง เก้าสอง แต้มหนึ่งนะครับเผื่อไว้นะครับ เก้าห้านะครับแต้มสี่ ในสูตรที่ไม่ได้ลงแต้มสี่ก็เด่นหนึ่งแต้มนะครับ ถ้าในนี้แปดคู่นะครับที่ตรงแต้มนะครับที่ตรงแต้มชนที่ลงนะครับ แต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มศูนย์แต้มหนึ่งนะครับ เหลือไว้ที่แต้มสี่หนึ่งคู่นะครับเก้าห้า ถ้าแปดคู่นี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับถ้าจะคัดให้ เหลือน้อยตัวลงไปนะครับก็ มองว่านะครับให้เน้นไปที่แต้มหนึ่งนะครับ ก็จะมีคู่ หกห้า สี่เจ็ดสี่นะครับ แปดสาม เก้าสองนะครับ ให้น้ำหนักไปที่ แต้มหนึ่งนะครับ ที่เหลือนะครับที่เหลือก็จะเป็นคู่รองนะครับ ท่านผู้ชมลองวิเคราะห์ดูนะครับชอบก็จัดนะครับขัดก็ผ่านนะครับถ้าชอบเหมือนกันก็ตามนะครับให้น้ำหนักไปที่แต้ม หนึ่งนะครับ จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมลองดูนะครับ หรือไม่มั่นใจในแต้มรวมก็ลองพิจารณานะครับจากชุดเต็มนะครับ มองว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับหลักสิบก็น่าจะอยู่ในนี้นะครับ งวดนี้ก็ เชื่อว่านะครับความน่าจะเป็นนะครับหลักหน่วยก็คิดว่าน่าจะอยู่ในนี้นะครับแต่งวดที่แล้วที่สรุปให้หลุดนะครับสองตัวล่างนะครับเข้ามาเฉพาะเลขบนนะครับ งวดที่แล้วเลขล่างหลุดนะครับ ก็เอาตามที่ชอบนะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้นะครับ ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ หลักสิบนะครับ ระหว่างหก เจ็ด แปด เก้าถ้ามองว่าตัวเด่นนะครับก็ มองว่า เลขหกนะครับ แล้วก็เลขแปด เลขเจ็ดก็เด่นนะครับเลขเก้าก็เด่นนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับถ้าชอบเลขเจ็ดก็หรือจะมองไปที่ แถวเลขหกนะครับชอบเลขหกก็เผื่อว่าแต้มรวมผิดนะครับ ก็จะมีหก สามที่ไม่ตรงแต้มนะครับใครชอบเลขเจ็ดก็ เลือกดูนะครับในแถวเลขเจ็ดนะครับชอบเลขแปดก็เลือกดูในแถวเลขแปดนะครับ ชอบเลขเก้าก็มองดูนะครับในแถวเลขเก้า ในส่วนตัวก็คิดว่านะครับโอกาสนะครับก็ค่อนข้างจะมั่นใจอยู่ว่าน่าจะนะครับน่าจะอยู่ในนี้นะครับหลักสิบนะครับงวดนี้ แต่ผลรางวัลจะเป็นยังไงอันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับเป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับคาดคะเนจากสูตรที่มีอยู่นะครับ ในหลักหน่วยนะครับตัวที่เด่นนะครับก็มองว่า ก็จะมีเลข สามนะครับ เลขสาม ก็เลขห้านะครับ ในหลักหน่วยนะครับ ตัวเด่นนะครับตัวเด่นก็ คิดว่านะครับโอกาสนะครับตอนน่าจะเป็นก็ เลขหก เลขแปดนะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับมันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับในชุดสรุปล่างนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ ถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ ยังไงก็เอาตามที่ชอบนะครับการตัดสินใจวิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับชุดสรุปล่าง เดี๋ยวจะสรุปบนให้นะครับในคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ